อยากทำข่าวอาชญากรรมจริงๆเหรอ
ค่ะ
สงสัยแล้วสิว่านักข่าวสายอาชญากรรมเนี่ยมีสวยขนาดนี้เลย เก่งซะด้วย สารวัตรฮิรันเนี่ยเป็นมือดีของหน่วยผม
คุณเป็นตำรวจจริงๆเหรอ ขอโทษค่ะ
สงสัยว่าเราสองคนนี้จะดวงสมพงษ์กันนะครับ
ผู้ชายอย่างสารวัตรเนี่ยมีโอกาสเลือกคบผู้หญิงได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ผู้หญิงที่ไม่เก็บกดแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาครอบครัวรุงรังเหมือนมี่
ผมรู้ว่าคุณกลัว คุณกลัวที่จะเปิดรับความรู้สึกที่คุณปิดกั้นมานานแต่ผมจะรอคุณ ผมจะไม่หนีไปไหน จนกว่าคุณพร้อมจะรักผม
เมื่อความรักนี้
ฟ้ากระจ่างดาว เร็วๆนี้
ทุกขึ้นในใจเรา
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4,000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8,000
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สถานีช่อง 3 หนองแขมคึกคักเป็นพิเศษ เพราะว่ามีพระเอกนางเอกมาชุมนุมกันเพียบ ทั้งคู่พระนาง บอยปกรณ์มากกี้ อ้ำอธิชาติแมทภีรนีย์ต่ายณัฐพลและอีกมากมาย หรือว่าจะมีซีรีส์โปรเจกต์ใหม่คะเนี่ย เรารีบไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
กองทัพพระเอกนางเอกจากละคร2เรื่อง2แนวค่ายทีวีซีนทั้งคู่จิ้นแห่งยุคบอยปกรณ์มากกี้ราศีจากเรื่องในสวนขวัญละครหวานหวานรักโรแมนติกและรุ่นพี่อ้ำอธิชาติต่ายณัฐพลแมทภีรนีย์จากไฟในวายุแนวบู๊สืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมหักมุมมารวมตัวกันเข้าพิธีบวงสรวงที่หนองแขมพร้อมผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์และนักแสดงร่วมมืออาชีพอีกทัพใหญ่ทั้งกิกดนัยแจ็คกี้หวานหวานอูสมิธร่วมยืนยันความสนุกเวอร์ของผลงานทั้งสองเรื่องโดยคู่จิ้นบอยมากกี้จับคู่ประสานเสียงว่าใครคิดถึงและอยากเห็นทั้งสองคนหวานใส่กันเป็นกำลังใจให้กันและกันรับรองว่าได้ฟินกันแน่ๆด้านพี่อ้ำก็นำทีมไต่แมทมาท้าแฟนๆให้ร่วมกันสืบคดีสำคัญและให้กำลังใจพี่อ้ำในฐานะฆาตกรในเรื่องด้วยล่ะค่ะโอ้
เรื่องนี้จะแบบอาจจะมีอารมณ์กวนบ้างแต่ว่าจะไม่เยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความจริงแล้วเป็นลูกของเจ้าของหมู่บ้านแต่ว่ามีปมในครอบครัวเลยแบบไม่อยากเปิดเผยตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบ ฉากหน้าก็คือเป็นคนจัดสวนรับอาชีพรับจัดสวนอะไรเงี้ยครับผมฮะ
ค่ะของหนูเรื่องนี้จะเป็นหวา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 นแล้วก็ <laughs> ดราม่าเยอะหน่อย
มันน่ารักในหลายๆหลาย part นะครับอย่างเช่น part ของเขากับพ่อหรือว่า part ของผมกับคุณย่าอะไรเงี้ยครับมีเยอะมากครับผมใครที่รอพวกเรามา2ปีนะครับก็เราได้กลับมาเจออีกแล้วนะครับในสวนขวัญนะฮะยังไง ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะเร็วๆนี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยครับผม
ก็ดีใจนะครับก็ดีใจที่ได้เจอกับน้องแมทเพราะว่าไม่เคยเจอกันเลยนะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยครับแล้วก็ได้เจอกับทางพี่ต่ายด้วยเรื่องนี้ก็ต้องเล่นเป็นพี่น้องกันซึ่งก็จะมีการ เงื่อนงำมีการ มีความลับที่ต้องเปิดเผยกันในเรื่องอะครับ
ก็จะเป็นคนที่แบบว่ามองโลกในแง่ดีแบบว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือแมทน่ะปกติเห็นแมทเขาซ่าๆใช่ไหมครับเรื่องนี้หายซ่าครับหายซ่า
ไม่หายอ่ะ
นี
เดี๋ยวเจ่อกัน
ครับก็ต้องขอฝากละครเรื่องไฟในวายุด้วยนะครับละครเป็นละครซึ่งเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องนี้เราก็ได้ใช้อุปกรณ์ในการถ่ายทำใหม่ซึ่งก็จะได้ภาพที่สวยงามรับรองว่าถูกใจ คุณผู้ชมทุกท่านแน่นอนนะครับกับไฟในวายุนะครับ
ส่วนตอนนี้แหวนต้องรีบส่งกำลังใจไปให้คุณชายเล็กรัชชานนท์และเหล่าพี่น้องจุฑาเทพที่กำลังเตรียมผนึกกำลังกับองค์รัชทายาทรังสิมันเจ้าสร้อยและบักจ่อยทำภารกิจสำคัญ